유혹해 삼킨 건 Black Mamba.
The temptation that swallows you Black Mamba สิ่งยั่วยวนที่กลืนกินเธอไปคือเจ้างูยักษ์ Black Mamba You wander this กวางยา เธอเดินทางเร่ร่อนในควางยา ควางยาเนี่ยเป็นสถานที่ที่ เอ ไอ อยู่นั่นเองค่ะ I wanna find your other self ฉันอยากจะพบอีกตัวตนหนึ่งของฉัน อีกตัวตนหนึ่งของฉันก็คือเจ้า เอ ไอ นี่แหละที่อยู่ๆหายไปจากซิงค์ฉันอยากจะพบเธอจังเลย ต้องโดนเจ้า Black Mamba กลืนกินไปแน่เลย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแต่จะมาแปลเพลงใหม่ของวงใหม่นะคะ æspa นั่นเองนะคะ ขอเล่าเกี่ยวกับวงนี้ก่อนเลย เพราะว่าวงนี้เนี่ยมีคอนเซปต์ที่ไม่เหมือนวงอื่น ซึ่งขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าตาเนี่ยไม่ได้เป็นติ่งเกาหลี ไม่ได้ติดตามวงไหน ไม่ได้เป็นมัมหมี ไม่ได้เป็นแฟนคลับแฟนเพจวงไหนเลย แต่ข้อมูลที่ตาได้มาเนี่ยได้มาจากการสืบค้น search หาต่างๆ หรือว่าอ่านในทวิตเตอร์ผิดพลาดตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ วงนี้นะคะวง æspa ชื่อย่อมาจาก เอ อี ที่ย่อมาจาก Avatar X Experience นะคะ แล้วก็คำว่า Expect นะคะ ซึ่งวงนี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่าเขามีสมาชิกคนจริง สี่ คน นอกจากนี้แล้วยังมี เอ ไอ ของสมาชิกอีก สี่ ตัวนั่นเองนะคะ ซึ่ง เอ ไอ ของสมาชิกเนี่ยจะเรียกว่าถอดแบบตัวสมาชิกมาเลยก็ไม่ใช่เรียกว่าเป็นเหมือนฝาแฝดหรือว่าเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากเลยทีเดียวแบบนั้นดีกว่า เพราะว่าตัว เอ ไอ เนี่ยเขามีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองก็คือเหมือนเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ถอดแบบมาจากตัวสมาชิกจริงๆนะคะไอตาเนี่ยเข้าไปดูเป็นวิดีโอที่แนะนำของแต่ละคนได้ข้อมูลมาว่าสมาชิกทั้ง สี่ คนเนี่ยเขาจะใช้ Sync ซึ่ง Sync เนี่ยเหมือนเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าเป็นแอปแอปหนึ่งที่เหมือนเขาแชร์นั่นนู่นนี่เกี่ยวกับในชีวิต แล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆของเขาเนี่ยมันก็ไปประกอบกัน แล้วก็ก่อให้เกิดตัว เอ ไอ พวกนี้ขึ้นมาก็เลยทำให้มีความชอบคล้ายๆกัน หรือว่ามีความเป็นตัวของสมาชิกตัวจริง ๆ อยู่ด้วย แต่ก็ยังมีความเป็นตัวเองอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าทางค่ายเนี่ยเขาจะเอา Sync เนี่ยมาทำเป็นแอปให้แฟนๆ ได้ดาวน์โหลดมาใช้ใกล้ชิดกับศิลปินหรือเปล่า หรือว่าใดๆในอนาคตเขาก็ยังไม่ได้ให้ความกระจ่างใดๆเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีคอนเซปต์แบบที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะตาว่าก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันมีคอนเซปต์ที่แตกต่างมี story เป็นแฟนอย่างเราก็ได้แบบเฮ้ยเก๋ดีเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาเข้าเพลงกันเลยค่ะ
I'm addicted 끊임없이 말을 걸어주는 나의 æspa 이런 교감 너의 언제나 다른 차원으로 이끌었지.
I'm addicted endlessly talking to me, my æspa. ฉันเสพติดแล้ว เธอสนทนากับฉันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด æspa ของฉันหมายถึงตัว เอ ไอ ของฉันนั่นเองนะคะ This communion, your existence brings me to another dimension. การร่วมแลกเปลี่ยนกันนี้ การมีอยู่ของเธอนำฉันไปยังอีกมิติ ก็คือการที่เขาได้รู้จักตัว เอ ไอ ของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเหมือนท่องไปยังอีกมิติหนึ่งเลยนะคะ
난 세상 중심에 You're in the flat. 내 모든 액션 어린 너의 힘을 키워.
I'm at the center of the world, you're in the flat. ฉันอยู่ที่จุดศูนย์กลางของโลก ส่วนเธออยู่ที่ flat flat เนี่ยเป็นชื่อสถานที่ที่ เอ ไอ อยู่นั่นเอง เพราะตัว เอ ไอ เนี่ยไม่ได้มาอยู่ในโลกจริงๆนะคะ เรื่องราวตอนนี้ก็คืออยู่อีกโลกหนึ่งของเขานั่นเอง All of my action, it grows your power. ทุกๆการกระทำของฉันทำให้อำนาจของเธอแข็งแกร่งขึ้น อันนี้เนี่ยไอตาดูในวิดีโอที่เขาแนะนำตัว A Karina ก็คือ เอ ไอ ของน้องคาริน่าเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนคาริน่าได้ซ้อมเต้นได้ทำอะไรใดๆตัว เอ ไอ ก็เหมือนได้รับประสบการณ์นั้นๆด้วย ก็คือเหมือนได้แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็คือสนิทกันมากทำให้โตไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
넌 언젠가부터 think out 너의 같이 보여 더 이상 못 참겠어.
From some time ago you sync out looking like a noise. ตั้งแต่ตอนนั้นที่เธอหยุด sync ไปเหมือนเป็นสัญญาณรบกวน อันนี้คือบอกว่าตัว เอ ไอ เนี่ยอยู่ๆก็หายไปจากโลกโซเชียลมีเดียนี้ หายไปจากแอปนี้เลยอะไรอย่างนี้ I can't find it anymore. ฉันหามันไม่พบอีกแล้ว อ่า เริ่มมีแบบ เฮ้ย ตอนแรกแบบสนิทกันอยู่ดีๆ หายไปไหนแล้ว
유혹해 삼킨 건 Black Mamba. Mamba.
The temptation that swallows you, Black Mamba. สิ่งยั่วยวนที่กลืนกินเธอไปคือเจ้างูยักษ์ Black Mamba มามามา Mamba เจ้างูยักษ์ Mamba นะคะ ตัวนี้เนี่ยอาจารย์ไม่แน่ใจว่าเขาจะหมายถึงงูที่เป็นงูจริงๆ หรือว่าเขาเอาเจ้างูยักษ์ Black Mamba เนี่ยมาเป็นตัวแทนของสิ่งชั่วร้าย ความโลภ ความอะไรใดๆค่ะ อาจจะไม่ได้สื่อว่าเป็นงูที่เป็นสัตว์ที่เกิดตามป่าจริงๆ
넌 광야를 떠돌고 있어. 나의 분신을 찾고 싶어.
You wander this กวางยา เธอเดินทางเร่ร่อนในควางยา ควางยาเนี่ยเป็นสถานที่ที่ เอ ไอ อยู่นั่นเองค่ะ I wanna find your other self. ฉันอยากจะพบอีกตัวตนหนึ่งของฉัน อีกตัวตนหนึ่งของฉันก็คือเจ้า เอ ไอ นี่แหละที่อยู่ๆหายไปจากซิงค์ ฉันอยากจะพบเธอจังเลย ต้องโดนเจ้า Black Mamba กลืนกินไปแน่เลย
I'm a jack.
Hey Mama Mamba Hey เจ้างูยักษ์แมมบ้า I hate Mama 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 Mamba ฉันเกลียดเจ้างูยักษ์แมมบ้า
Rejected 선언만으론 너의 거대함을 이기지 못해.
I'm rejected. Good is not enough to break your greatness. ฉันถูกขับไล่ออกมา แค่ดีเฉยๆนั้นคงไม่พอที่จะล้มความดีเยี่ยมของเธอได้
I'm exhausted. 너의 존재 모두 탐욕들을 먹고 자라났지.
I'm exhausted. Your existence has grown, swallowing all of the greed. ฉันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน การมีอยู่ของเธอเติบโตขึ้นกลืนกินความโลภทั้งปวง อันนี้พูดถึงเจ้างูยักษ์แมมบ้าเนี่ยมันกลืนกินความโลภทั้งปวง
aespa는 나야 둘이 될 순 없어. Monochrome to colors.
I'm the aespa, there can't be two. ฉันคือ aespa ไม่สามารถมี aespa อีกคนหนึ่งได้ Monochrome to colors เปลี่ยนขาวดำให้สดใส
이건 ever evolution. Oh, 위험을 참 눈을 쳐 매혹적이지만 널 부정을 받게 모든 걸 삼켜버릴 Black Mamba.
This is evil evolution. นี่มันคือวิวัฒนาการจ้ะ Oh, I make a dangerous joke. You are charming but gotta deny. อุ๊ย ฉันปล่อยมุกตลกร้ายออกไปเหรอ เธอน่ะมีเสน่ห์นะ แต่ก็ต้องขอบาย It swallow everything Black Mamba เพราะเจ้างูยักษ์ Black Mamba มันจะกลืนกินทุกสิ่ง ตรงนี้นะคะ สังเกตว่าพอ Black Mamba เจ้างูเนี่ยฟุบเข้ามา สาวๆ ก็จะอยู่ในซีนที่ใส่ชุดสีดำเลยนะคะ
Uskla, Usklefin.
พอถึงซีนนี้เนี่ยตาน้องคาริน่าเนี่ยกลายเป็นสีดำแล้วก็ไปอยู่ในห้องสีดำมืดนะคะ แล้วก็มีเหมือนเป็นแม่มดหรือตัวร้ายใดๆ ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของ Black Mamba หรือเปล่า สื่อให้เห็นว่าอันนี้แหละคือความชั่วร้าย ไอตาเนี่ยไม่รู้ว่าไอตาเข้าใจถูกหรือเปล่านะ แต่ก็ดูแล้วก็แปลไปหาข้อมูลไปคิดว่าอาจจะเป็นครึ่งหลังของเพลงหมายถึงว่าสาวๆเนี่ยโดน Black Mamba กลืนกินไปแล้วชุดที่ใส่กลายเป็นชุดสีดำซีนที่เต้นเนี่ยกลายเป็นซีนสีแดงที่ดูแบบน่ากลัวมากนะคะ แล้วก็น้องคาริน่าก็อยู่ในห้องสีดำเหมือนแบบว่าโดนกลืนกินเข้าไปแล้วกำลังต่อสู้จากภายในตัวเจ้า Black Mamba นั่นเอง เพราะว่าครึ่งแรกของเพลงเนี่ยเขาเริ่ม เอ็ม วี จากซีนที่ดูสดใสมีต้นไม้มีแบบว่าสีสัน colorful ดูแบบ paradise มากสวรรค์มาก แต่ตอนนี้กลายเป็นดำมืดไปนั่นเองค่ะ
넌 광야를 떠돌고 있어.
내게 맞서 난 질 수 없어. Hey my mamba. 거울 속에 나는 내가 아닐까. 이끌어져 버린 환영인 걸까.
Is me in the mirror you ในเงาสะท้อนในกระจกของฉันคือเธอใช่ไหม Is it just distorted vision หรือเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา
다시 너와 연결될 수 있다면 너를 만나고 싶어.
If I could connect with you again หากฉันสามารถเชื่อมต่อกับเธอได้อีกครั้ง I want to meet you now ฉันอยากจะเจอกับเธอเสียตอนนี้เลย
모든 걸 삼켜버릴 Black Mamba.
It will swallow everything Black Mamba เจ้างูยักษ์ Black Mamba มันจะกลืนกินทุกสิ่ง
넌 광야를 떠돌고 있어. 내게 맞서 난 질 수 없어. Hey my mamba.
ตรงนี้นะคะจากซากของเจ้า Black Mamba เนี่ยก็เกิดเป็นคนขึ้นมาคนใหม่ ไม่รู้ว่าเป็นคนจริงหรือว่าเป็น เอ ไอ ตัวใหม่ ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชาย เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องดูกันไปว่าในเพลงต่อไปเขาจะมีเรื่องราวที่เชื่อมต่อกันหรือเปล่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนท้ายของคลิปเนี่ยแอบเห็นนิดนึงโผล่มานิดนึงให้เราได้ตกใจเล่นๆนะคะ กับโบอานะคะ เป็นศิลปินรุ่นพี่ในค่ายก็คือเป็นศิลปินที่ดังมากๆ ซึ่งในตาสังเกตแล้วว่าในหลายๆ เอ็ม วี เนี่ยเขาแอบมี hint ท้ายวิดีโอ เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับใน เอ็ม วี เพลงของ เอ็น ซี ที ยู เพลง Make a Wish นะคะ ตอนท้ายเนี่ยก็จะมีเป็นซีนที่เป็นรถไฟแล้วก็เป็นดอกมงดอกไม้ ซึ่งก็เป็นซีนใน เอ็ม วี เพลงนี้นั่นเองเหมือนเขาจะบอกให้ hint บอกคำใบ้เล็กๆว่าเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะมีแบบอันนี้มันเดบิวต์นะ แล้วเราก็มาเห็นพี่โบอาของเราอยู่ท้าย เอ็ม วี ของเด็กๆ aespa เนี่ยคิดว่าโบอาก็อาจจะมีเพลงใหม่เร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะก็เป็นแปลเพลง Black Mamba ของวง aespa ถ้าข้อมูลตรงไหนที่ตารวบรวมมาผิดพลาดประการใดยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะ เพื่อมีคนมาดูเพื่อนๆมาดูก็จะได้แชร์ข้อมูลกันเนาะหรือว่าอันนี้หนูว่าน่าจะเป็นอันนี้แน่เลย ไม่ชัวร์เหมือนกันก็จะได้เมาส์มอยกันนะคะตาได้มาเนี่ยก็จะเป็นที่เขาเมาส์มอยกันใน Twitter เนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงแท้แน่นอนแค่ไหนแต่มันก็รู้สึกว่าพอมันมี story มันก็สนุกดีในการที่เราแบบว่าเราไปเลื่อนหาเลื่อนอ่านขุดหาดูวิดีโอนั้นวิดีโอนี้ที่เขามาเล่าให้ฟังสรุปให้ฟังไอตาก็เอามาเล่าให้กันฟังนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ตาด้วยเนาะเผื่อมีแปลเพลงหน้าจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.